สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Easy and Simple English นะครับเรียนภาษาอังกฤษง่ายกว่าที่คุณคิดนะครับผมวันนี้เรามาด้วยหัวข้อของคำว่า conjunctions นั่นเองนะครับผม conjunctions ถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือคำสันธาน บางคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรอยู่เนาะมันก็คือคำเชื่อมประโยคหรือกลุ่มคำนั่นเองนะครับผมพูดง่ายๆก็คือตัวเชื่อมใช่ไหมครับผมหลายๆคนเนี่ยเวลาเราใช้งานภาษาอังกฤษเนี่ยมักจะประสบปัญหากับการใช้งานเจ้าตัวเชื่อมเหล่านี้นะครับผมอันนี้จะมาใน 2 มุมมองเลยนะก็คือทั้งรูปแบบทางด้าน แกรมม่า เป็นหลัก แล้วก็คนที่แค่อยากจะฝึกภาษาเพื่อจะได้ใช้ตัวเชื่อมเหล่านี้ได้ถูกต้องมากขึ้น พร้อมทั้งความหมายนะครับ ในวิดีโอนี้เราจะดูทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันนะครับผมโอเคไหมไปลองดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง แต่อย่างที่บอกเลยนี่คือฉบับเต็ม คิดว่าน่าจะครบเกือบทุกคำที่เราทุกคนใช้ในชีวิตประจำวันกันแล้วนะครับ รวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาที่กำลังต้องเตรียมตัวสอบเรื่อง conjunctions นะครับ มั่นใจว่าวิดีโอนี้จะช่วยได้เยอะพอสมควรเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยว่า 3 กลุ่มที่เมื่อกี้พูดถึงมีอะไรกันบ้างนะครับ กลุ่มที่1เนี่ยเราจะเรียกว่า coordinating conjunctions นะครับผมสำหรับคนที่ฝึกภาษาเฉยๆอาจจะไม่ต้องไปนั่งกังวลถึงชื่อของพวกมันนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาจำเป็นต้องรู้จักชื่อนะ เวลาไปสอบจะได้เข้าใจนะครับว่าคืออะไร coordinating conjunctions เนี่ยก็คือคำสันธานที่ใช้เชื่อมคำกลุ่มคำหรือเชื่อมประโยคย่อยที่อิสระที่มีความสำคัญเท่ากันนะครับผม ตัวนี้อาจจะงงจริงๆเราไม่ต้องไปนั่งสนใจถึงสิ่งเหล่านี้มากมายก็ได้นะครับผม ส่วนตัวจะบอกว่าให้พยายามดูจากความหมายของพวกมันครับ เวลาเราเข้าใจความหมายของพวกมันมากพอ เราก็จะเชื่อมมันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะในกลุ่มที่ 1 นี้จะมีทั้งหมด 7 ตัวให้เราได้ดูนะครับผม เทคนิคการจำของมันก็คือให้จำคำว่า fanboys fanboys ที่มี s ด้วยนะอย่าลืมนะ เห็นไหมมันมีทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะ fanboys ใช่ไหม F A N B O Y S ใช่ไหม fanboys ตัวนี้มันก็คือตัวแทนของตัวย่อพูดง่ายๆเป็นอักษรตัวแรกของคำที่เราก็จะเรียนกันทั้งหมด 7 คำนะครับผมคำแรกก็คือคำว่า for F เห็นไหมกลายไปเป็น for ในที่นี้ไม่ได้มีความหมายว่าเพื่อหรือสำหรับนะครับผม แต่ความหมายของมันก็คือเพราะว่านะครับผม เอาอย่างนี้ดีกว่า ความหมายเนี่ยเรายังไม่ดูกันตอนนี้ เราดูแค่คำศัพท์ก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูความหมายพร้อมยกตัวอย่างประโยคภาษาอังกฤษ และคำอธิบายภาษาไทยให้ด้วยเนาะโอเคไหมอ่ะคำที่ 1 ก็คือคำว่า for เนาะคำที่ 2 ก็คือ and คำที่ 3 อ่านว่า nor คำที่ 4 อ่านว่า but คำที่ 5 อ่านว่า or คำที่ 6 yet คำที่ 7 so อ่ะเห็นไหม F กลายเป็น for A ก็คือ and N ก็คือ nor B ก็คือ but O ก็คือ or Y ก็คือ yet ส่วน S ก็คือ so อย่าลืมนะครับว่าการจำแค่ fanboys ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้ทั้งหมดแล้วนะ เราต้องรู้ด้วยนะว่า F มันมาจาก for A คือ and N คือ nor B คือ but O คือ or Y คือ yet S คือ so ต้องพยายามรู้ด้วยนะครับผมว่ามันตัวเต็มของพวกมันเนี่ยคืออะไรนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็สับสนอีกอยู่ดีนะครับว่ามันคืออะไรนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าต้องจำทั้งสองส่วนนะ โอเค ไปดูกันครับว่าแต่ละอันมีความหมายอะไรบ้าง และเวลาเราใช้งานมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันที่หนึ่งคือคำว่า for อย่างที่เมื่อกี้บอกไปคือความหมายของว่า for ในที่นี้แปลว่าเพราะว่านะครับผม ก็เวลาเราเชื่อมคำหรือเชื่อมประโยคเนี่ยอย่าลืมใช่ไหมว่าเรากำลังพูดถึงการเชื่อมของตัวประโยคอยู่ เพราะฉะนั้นตามหลังมันก็อาจจะมีประธานแล้วก็กริยาตามหลังไปด้วยเนาะอย่างเช่นอันที่หนึ่งนะ He's overweight for he eats a lot of chocolate. He's overweight คำว่า overweight ก็คืออ้วนหรือน้ำหนักเยอะใช่ไหมครับผม For อย่างที่บอกเมื่อกี้แปลว่าเพราะว่าใช่ไหม For he eats a lot of chocolate. He's overweight เขาอ้วน เพราะว่า he eats a lot of chocolate เขากินช็อกโกแลตเยอะใช่ไหมครับผมเนี่ยก็ใช้แทนแบบนี้ได้ อันนี้เป็น coordinating conjunctions เข้ามานะครับ เพื่อเชื่อม2ประโยคเนาะ ต่อมาอันที่2ก็คือคำว่า but อันนี้แปลว่าแต่นะครับผม อย่างเช่นตัวอย่างที่เตรียมมาให้คือ She wants to buy a car, but she can't afford to. She wants to buy a car, but she can't afford to. เธออยากจะซื้อรถแต่เธอซื้อไม่ไหว ซื้อไม่ไหวที่นี่ก็คือมันแพงไปสำหรับเธอใช่ไหมเธอไม่มีเงินที่จะไปจ่ายนะครับผม can't afford ก็คือจ่ายไม่ไหวนั่นแหละครับ พูดง่ายๆอ่ะตอนนี้สิ่งที่อยากให้ทำนะครับผมก็คือเวลาที่เราเห็นประโยคภาษาอังกฤษเนี่ยลองพยายามออกเสียงตามไปด้วย เพื่อที่เราจะได้พัฒนาการพูดหรือพูดง่ายๆคือการออกเสียงของเราให้ดีขึ้นนะครับผม อย่างที่สองคือถ้าเป็นไปได้ลองพยายามแต่งประโยคภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยคุ้นเคยและคุ้นชินกับรูปแบบประโยคมากขึ้นนะครับผม พยายามแต่งให้คล้ายๆกับของติวเตอร์ก็ได้เปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยคุ้นชินกับคำพวกนี้มากขึ้น และเราจะไม่ลืมว่าความหมายของมันคืออะไรนั่นเองนะครับอ่ะไปดูอันที่2นะคำว่า nor เนี่ยจะแปลว่าไม่ทั้งสอง อย่างเช่น He didn't return my calls, nor did he respond to any of my texts. He didn't return my calls. เขาเนี่ยไม่ได้โทรกลับมาหาฉัน Nor did he respond to any of my texts. ก็คือเขาเนี่ยไม่โทรกลับมาหาฉัน และก็ไม่ตอบข้อความฉันด้วยใช่ไหมครับผมคำว่า respond ก็คือตอบสนองเนาะ He didn't return my calls ใช้คำว่า returns เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าโทรกลับมาใช่ไหม return คือย้อนกลับ He didn't return my calls คือเหมือนเราโทรไปหาเขา แต่เขาไม่ได้โทรกลับมา Nor did he respond to any of my texts. และเขาก็ยังไม่ตอบข้อความของฉันอีกด้วย ในกรณีนี้นะ nor did he ประโยคต้องเขียนแบบนี้นะครับผม เนื่องจากว่า verb ช่วยข้างหน้ามันเป็น did not ใช่ไหมครับผม ในที่นี้มันก็เลยเป็น nor did he แบบนี้นะ ต้องใช้ตามกฎแบบนี้นะครับผม ถ้าหากว่าใครสงสัยตรงนี้สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวจะช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้ ต่อมาอันที่ 4 อันนี้น่าจะคุ้นแหละคำว่า and แปลว่าและอันนี้ง่ายหน่อยเนาะ She sat next to him and listened quietly. She sat next to him and listened quietly. เธอนั่งข้างๆเขาและฟังอย่างเงียบๆใช่ไหมครับผม อันนี้ and ก็คือเชื่อมคำกริยาไปแทนเนาะ She sat next to him and listened quietly. เขานั่งข้างๆเขาแล้วก็ฟังเงียบๆใช่ไหมครับ เห็นไหมว่าตามหลัง and ก็คือกริยาเนาะ เมื่อกี้อย่างที่เราดูไปกฎของมันคืออะไรเอ่ย เชื่อมคำกลุ่มคำแล้วก็ประโยคย่อยใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นเชื่อมแบบนี้ได้นะ ไปดูต่อครับ อันนี้มี 3 อันเลย อันแรกก็คือ or ที่แปลว่าหรือ ยังอยู่ในกลุ่มเดิมนะ coordinating conjunction เหมือนเดิมนะ or แปลว่าหรือ อย่างเช่น We could go to the bar or to the movies. We could go to the bar or to the movies. เราเนี่ยจะไปกินเหล้าก็ได้ หรือจะไปดูหนังก็ได้ To the movies ในที่นี้เป็นสถานที่นะ movies ที่เติม s แบบเนี้ย to the movies go to the movies คือโรงหนังนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนคนไปโรงหนังก็ต้องไปดูหนังเนาะ มันก็เลยแปลออกมาว่า จะไปกินเหล้าหรือจะไปดูหนังก็ได้ bar อาจจะไม่จำเป็นต้องไปกินเหล้าอย่างเดียวก็ได้เนาะ แต่ว่าแปลออกมาแบบนี้น่าจะเห็นภาพกว่า ถัดมาคำว่า yet นะครับผม อันนี้ yet ไม่ได้แปลว่ายัง แต่แปลว่าแม้อย่างนั้นถึงอย่างนั้นใช่ไหมครับผม อย่างเช่น She didn't study เขาไม่ได้อ่านหนังสือเลยด้วยซ้ำใช่ไหมแต่ถึงอย่างนั้น yet she passed the exam. She didn't study yet she passed the exam. ไม่ได้อ่านหนังสือ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังสอบผ่านอยู่ดี มาเทพจริงๆ แต่อยากจะแนะนำนะครับ ถ้าอยากสอบผ่านนะ ควรอ่านหนังสือนะครับทุกคน อ่ะ ต่อมานะคำว่า so อันนี้แปลว่าดังนั้นนะครับผม He was very hungry, so he ate all the cake. He was very hungry, so he ate all the cake. เขาหิวมาก เขาก็เลยกินเค้กหมดเลยใช่ไหมครับผม ถึงแม้ว่าภาษาไทยเนี่ยพอแปลออกมาแล้วมันจะไม่ได้มีคำว่าดังนั้น แต่มันก็มีคำว่าเขาก็เลยใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งความหมายที่เราแปลออกมาในภาษาพูดของเราเนี่ยของคำว่า so มันก็แปลเหมือนกับคำว่าก็เลยจุดๆๆนั่นเองนะครับผม โอเค หวังว่าจะไม่งงนะครับผมตรงนี้ อันนี้เราก็จบไปกับ coordinating conjunctions นะครับผม เราไปดูหัวข้อที่ 2 กันนะครับ หัวข้อที่2เนี่ยเราเรียกว่า subordinating conjunctions นะครับผม อันนี้เนี่ยมันจะมีความหมายที่แปลกแล้วก็งงกว่าไอ้เจ้า coordinating conjunctions นะครับ เพราะว่าคำสันธานเนี้ยมันเอาไว้ใช้เชื่อมประโยคใจความรองเข้ากับใจความหลัก คือมันจะต้องมีประโยคที่เป็นประโยคหลัก 1 อัน และจะมีประโยคที่เป็นประโยครองอีก 1 อัน แล้วทั้ง2อันเนี้ยมันจะเกื้อหนุนกันและกัน มันจะเชื่อมกันเพื่อทำให้มันเห็นภาพมากขึ้นว่าประโยคหลักเนี่ยต้องการสื่ออะไร โดยจะมีประโยครองนี่แหละเข้าไปให้รายละเอียดเพิ่มเติม ส่วนอันนี้ไม่มีเทคนิคการจำนะครับผมต้องจำไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะอันนี้มีตัวอย่างมาให้ดู แต่อย่างที่บอกเราจะไม่ดูคำแปลตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูคำแปลพร้อมกันตอนยกตัวอย่างเนาะ แต่อ่านให้ฟังสักนิดหนึ่งมีคำว่าอะไรบ้าง อันแรกก็คือ than 2 whether 3 once 4 since 5 till 6 who 7 unless 8 as if 9 because 10 since แต่ว่ามัน 2 ความหมายนะครับ ก็เลยยกออกมา 2 อันเนาะ อันถัดมา so that นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปลองดูกันจริงๆ แล้วอย่างที่บอก since มี 2 อันก็เลยแยกให้ดู 2 อันนะครับผม ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันแรกก็คือคำว่า as แปลว่าขณะที่ อย่างเช่น I saw Peter as I was getting off the bus. I saw Peter as I was getting off the bus. ส่วนที่เข้ามาขยายก็คือ as I was getting off the bus คือสิ่งที่อยากจะสื่อคือฉันเห็นปีเตอร์ เห็นตอนไหนหรอ เห็นขณะที่ผมกำลังลงจากรถเมล์พอดีเลยใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้น as I was getting off the bus เป็นส่วนของ subordinating conjunctions หรือ subordinating clause นั่นแหละ ถ้าเราเรียกกันในภาษาเนาะ เอามาขยายใช่ไหมครับผม เจ้าตัวคำว่า I saw Peter อีกทีหนึ่งแต่อย่างที่บอกไม่ต้องไปเชิงวิชาการมานะครับจำคำแปลมันให้ได้ ใช้มันให้ถูก แล้วเราก็จะคุ้นเคยกับมันไปตามธรรมชาติและใช้เป็นเองนะครับ ถัดมา as if จะมีความหมายว่าราวกับว่านะครับผม อย่างเช่น She spoke to me as if she knew me. She spoke to me as if she knew me. หล่อนเนี่ยมาคุยกับฉัน เหมือนหล่อนรู้จักฉันน่ะสรุปไม่ได้รู้จักกันนะครับผม เพราะฉะนั้น as if คือราวกับว่านะครับผม อีกคำหนึ่งที่ใกล้ๆกันกับคำว่า as if ก็คือคำว่า as though อย่างเช่น She stared at me as though I did something wrong. She stared at me as though I did something wrong. เธอจ้องฉันราวกับว่าฉันเนี่ยทำอะไรผิดนะครับผม อย่างที่บอกนะมันก็ใกล้เคียงกันนะ ก็สลับกันได้ ถัดมาคำว่า than ในที่นี้แปลว่าเกินกว่า โดยส่วนใหญ่ก็คู่กับคำว่า more ใช่ไหมครับผม อย่างเช่น We shouldn't spend more than we earn. We shouldn't spend more than we earn. เราไม่ควรใช้เงินเกินตัว คำว่า earn ในที่นี้ก็คือเหมือนหาเงินมาได้ใช่ไหมครับผม ส่วน spend ก็คือใช้จ่าย We shouldn't spend เราไม่ควรใช้เงิน more than we earn มากกว่าที่เราหามาได้ แปลง่ายๆก็คือไม่ควรใช้เงินเกินตัวนั่นเองนะครับถัดมาคือ whatever อันนี้เราอาจจะได้ยินบ่อยๆใช่ไหมเวลาที่มีใครพูดอะไรแล้วเราก็จะแบบ whatever แล้วแต่อะไรก็ตามยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวอย่างประโยคนะครับ You can do whatever you want. You can do whatever you want. แกจะทำอะไรก็ได้ตามใจแกเลยแล้วแต่อะไรแบบนี้นะครับผม ถัดมา as far as นะครับผม as far as ก็คือเท่าที่นะครับผม ในที่นี้มาลองดูตัวอย่างกัน The experiment poses no risk as far as we know. อ่ะอีกรอบนะ The experiment poses no risk as far as we know. ก็เท่าที่เรารู้เนี่ย การทดลองเนี่ยไม่มีความเสี่ยงอะไรนะ ก็ใช้ประมาณนี้เลยเนาะ as far as we know ตราบเท่าที่เรารู้อะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ ต่อมานะครับ as soon as ทันทีที่นะครับผม อย่างเช่น I'll call you as soon as I find out. I'll call you as soon as I find out. เดี๋ยวจะรีบโทรหาทันทีที่ฉันรู้เลยนะคำว่า find out ในที่นี้ก็คือรับรู้นะครับผม I'll call you as soon as I find out. เดี๋ยวจะรีบโทรไปทันทีที่รู้ใช่ไหม as soon as ทันทีที่ ถัดมา so that แปลว่าเพื่อที่ว่านะครับผม อย่างเช่น I wrote the number down so that I wouldn't forget it. I wrote the number down so that I wouldn't forget it. ก็คือผมจดเบอร์เอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่ลืมนะครับผมคำว่า write down แปลว่าจดนะ อันนี้พูดเป็นอดีตมันก็เลยกลายเป็นคำว่า wrote down นั่นเองนะครับผม ตอนนี้จดอะไรไว้ก็เอาไปใส่คั่นกลางแบบนี้ได้ I wrote the number down so that ฉันจดเบอร์เอาไว้เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ลืม I wouldn't forget it. อ่ะ ถัดมาคือคำว่า after นะครับผม after อันนี้แปลว่าหลังจากนะครับ ก็ใช้กับคำทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว อย่างเช่น She arrived after everybody had gone home. She arrived after everybody had gone home. เธอมาถึงหลังจากที่ทุกคนเนี่ยกลับบ้านไปแล้วใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้น after ก็คือหลังจากเนาะ อ่ะ ต่อมานะครับ นี่ยากหน่อย provided that อ่ะ มันจะมีความหมายเหมือนกับคำว่า if นั่นแหละครับผม ถ้าใช่ไหมครับผม อย่างเช่น He can come along provided that he behaves himself. He can come along provided that he behaves himself. เขาจะมาด้วยก็ได้นะ ก็คือติดไปด้วยก็ได้ ถ้าเขาทำตัวดีๆ ก็คือเงื่อนไขใช่ไหม ถ้าหากว่าเขาทำตัวดีๆ ก็เป็นที่รู้กันอะว่าต้องทำตัวดีๆอะถ้าไม่ทำตัวดีๆ ก็มาไม่ได้หรอกนะ เพราะฉะนั้น provided that ก็เหมือนกับคำว่าถ้า แต่มันก็คือแบบเป็นที่รู้กันว่าจะต้องเป็นแบบนี้ provided that โอเคเนาะ ต่อมาคือคำว่า that ในที่นี้จะแปลว่าว่านะ อย่างเช่น I didn't know that she was married. I didn't know that she was married. ผมไม่อยากรู้ว่าเธอแต่งงานแล้วนะคำว่า that แปลว่าว่าได้นะครับผม ถัดมา whereas ก็คือในขณะที่ อันนี้เหมือนเราเคยดูไปก่อนหน้านี้ใช่ไหม อย่างเช่น The old system was complicated, whereas the new system is simple. อีกรอบนะ The old system was complicated, whereas the new system is simple. ระบบเก่าเนี่ยมันซับซ้อน ในขณะที่ระบบใหม่เนี่ยมันใช้งานง่าย ใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดคำว่าในขณะที่ก็ใช้คำว่า whereas แบบนี้ได้เนาะ ต่อมานะครับ As long as จะแปลว่าตราบเท่าที่นะครับผม อย่างเช่น My parents don't care what job I do as long as I'm happy. My parents don't care what job I do as long as I'm happy. พ่อแม่ฉันน่ะไม่แคร์หรอกว่าฉันทำงานอะไร ขอแค่ฉันมีความสุขก็พอแล้วแหมฉันเป็นพ่อแม่ที่ดีเหลือเกิน <laughs> โอเค ถัดมานะครับผมคำว่า before เมื่อกี้เราดูคำว่า after ไปที่แปลว่าหลังจากใช่ไหมครับผม อันนี้ before ก็คือก่อนหน้า อย่างเช่น Think carefully before you choose. Think carefully before you choose. คิดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจเลือกนะ เพราะฉะนั้น before ก็คือก่อนหน้าใช่ไหมครับผม ตอนนี้ถ้ามันบวกประโยคแบบนี้มันก็คือก่อนที่จะใช่ปะ Think carefully คิดดีๆ before ก่อนที่จะ you choose ตัดสินใจเลือก แบบนี้ตรงตัวเลย ถัดมา by the time จะแปลว่ากว่าที่หรือเมื่อนั่นเองนะครับผม อย่างเช่น By the time we arrived, the other guests were already there. By the time we arrived, the other guests were already there. กว่าเราจะไปถึงเนี่ยแขกคนอื่นๆก็มาถึงกันแล้วใช่ไหมครับ ก็คือกว่าที่จะอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม By the time จะแปลแบบนี้ได้ ต่อมานะครับ Now that คำว่า now that เนี่ยจะแปลว่าเนื่องจากตอนนี้นะครับผมอันนี้ถ้าแปลอย่างเดียวจะดูงงลองไปดูในประโยคนะ อย่างเช่น Now that I live very close to my office, I walk to work every day. เนื่องจากตอนนี้บ้านมันอยู่ใกล้ที่ทำงานแล้วใช่ไหมอาจจะย้ายมาอยู่ใช่ไหมผมเดินไปทำงานทุกวันเลยก็เนื่องจากตอนนี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนื่องจากตอนนี้ now that ใช่ปะต่อมา since อย่างที่บอกไปเมื่อกี้มี2อันนะ1คือเนื่องจาก2คือตั้งแต่ใช่ไหมครับผมลองดูอันแรกก่อน Since I had no money, I couldn't buy anything. เนื่องจากผมไม่มีเงินผมก็เลยซื้ออะไรไม่ได้ Since I had no money, I couldn't buy anything. ส่วน since ตัวที่2แปลว่าตั้งแต่เนาะอย่างเช่น I've been very busy since I started my new job. I've been very busy since I started my new job. ฉันนี่ยุ่งมากเลยตั้งแต่เริ่มทำงานใหม่ใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเนาะ since ที่เขียนไปตอนต้นมี2อัน เนื่องจากว่ามันมี2ความหมายแบบนี้นะครับ มันไม่เหมือนกันเลย ไปดูต่อนะคำว่า while จะแปลว่าในขณะที่ หรือตอนที่ก็ได้นะครับผม อย่างเช่น I gained a lot of weight while I was on holiday. I gained a lot of weight while I was on holiday. ผมเนี่ยน้ำหนักขึ้นเยอะเลยในช่วงวันหยุดนะครับผม ต่อมา whenever whenever จะแปลว่าเมื่อใดก็ตาม อย่างเช่น You may leave whenever you want. คุณจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ตาม when มันมาจากคำว่า when แล้วก็ ever whenever มันจะเชื่อมเสียงตัว n ไปเลยนะ whenever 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 แบบนี้เนาะ ถัดมาคือคำว่า when ในที่นี้แปลว่าเมื่อหรือตอนที่นะครับผม อย่างเช่น He was shocked when I told him. He was shocked when I told him. เขาตกใจมากเลยตอนที่ฉันบอกเขาอะใช่ไหมคำว่า shocked อย่าลืมตัวเสียงตัว t ไปนะครับผม shocked เติม ed แล้วมันออกเป็นเสียงตัว t นะครับในที่นี้ He was shocked when I told him แบบนี้เนาะอ่ะถัดมาครับ Till แปลว่าจนกระทั่ง I didn't have a girlfriend till I was 17. I didn't have a girlfriend till I was 17. ฉันไม่เคยมีแฟนเลยจนกระทั่งอายุ 17 ก็คือพอ 17 แล้วหลังจากนั้นค่อยมีใช่ไหมก็คือจนถึง 17 เนี่ยไม่มี ถัดมา until อันนี้อย่าจำสลับกับ till นะครับผม ถ้าเราเจอ till มี 2 l ถ้า until มี l เดียว ความหมายเหมือนกันเนาะ She ran until she was breathless. She ran until she was breathless. Breathless ก็คือไม่มีอากาศหายใจ พูดง่ายๆคือหอบหายใจไม่ทันนั่นเองนะครับ เธอวิ่งจนหอบเลยใช่ไหมถัดมาคือคำว่า if นะครับผม อันนี้แปลว่าถ้า ทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะ อย่างเช่น I'll pay you double if you get the work finished today. I'll pay you double if you get the work finished today. ผมจ่ายให้2เท่าเลยถ้าคุณทำงานเสร็จวันนี้นะครับผมป่ามากนะ <laughs> โอเคไหมใช้ได้ใช้ได้ ต่อไป อันนี้อ่านว่า though though แปลว่าถึงแม้ว่า อย่างเช่น Though it was raining, she went out. นะครับผม Though it was raining, she went out. แม้ว่าฝนจะตก เธอก็ออกไปข้างนอกใช่ไหมครับผม ถัดมา although ก็ถึงแม้ว่าเหมือนกัน อย่างเช่น Although the kitchen is small, it is well designed. แม้ว่าครัวมันจะเล็ก แต่มันก็ถูกออกแบบมาอย่างดี สุดท้าย even though ตรงนี้ก็ยังแปลว่าถึงแม้ว่าอยู่ดีเนาะ Even though he's rich, he lives in a small flat. แม้ว่าเขาจะรวย เขาก็อาศัยอยู่ในแฟลตเล็กๆ ใช่ไหมครับผม ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้น though, although, even though สามารถแปลว่าถึงแม้ว่าหมดเลยนะครับผม อันนี้มันจะบวกด้วยประโยคนะ อย่างเช่นสังเกตนะ although ใช่ไหม the kitchen is small เห็นไหมมีประธานมีกริยา Though เห็นไหม though it was raining ก็มีประธานมีกริยา Even though he is rich ก็มีประธานมีกริยานะครับผม เพราะฉะนั้น though, although, even though เนี่ยมันจะบวกด้วยประโยคก็คือต้องมีประธานแล้วก็กริยาตามหลังมันเนาะ ถัดมา even if แปลว่าแม้ว่าเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าความหมายของมันเนี่ยคือแม้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ก็ตามใช่ไหมครับผม อย่างเช่น It's still hard to find a job even if you are eligible.
It's still hard to find a job even if you are eligible. เดี๋ยวนี้หางานยากแม้ว่าคุณจะมีคุณสมบัติครบก็ตามใช่ไหมเห็นไหมมันจะมีคำว่าก็ตามไปตามหลังมันด้วยใช่ไหมแม้ว่าจุดๆๆก็ตามอะไรแบบเนี้ย ถัดมาคำว่า where อันนี้ไม่ได้เป็นคำถามแต่เป็นคำเชื่อมมันก็เลยแปลว่าที่เฉยๆครับ อย่างเช่น I've hidden the money where no one will find it. I've hidden the money ผมเนี่ยได้ซ่อนเงินใช่ไหมเอาเงินไปซ่อนไว้ where no one will find it ในที่ที่ไม่มีใครจะหาใช่ไหมครับผมถัดมานะครับ wherever อันนี้ก็คือทุกที่หรือที่ใดก็ตามนะครับ อย่างเช่น We'll accompany you wherever you go. We'll accompany you wherever you go. เราจะไปกับคุณทุกที่ที่คุณไปเลยนะครับผม ก็คือไม่ว่าคุณจะไปที่ใดก็ตามอ่ะ เราก็จะตามติดเกาะไปด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้น wherever แปลแบบนี้ได้ ถัดมานะครับ unless อันนี้จะแปลว่ายกเว้นว่าหรือถ้าหากไม่นะครับ อย่างเช่น He won't go to sleep unless you tell him a story. เขาไม่ยอมไปนอนหรอก ถ้าคุณไม่เล่านิทานให้เขาฟังอ่ะ ก็คือยกเว้นว่าจะเล่าให้ฟังถึงจะยอมใช่ไหมถ้าไม่เล่าก็ไม่ยอมไปหรอก ถ้าหากว่าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีวันที่จะเป็นแบบนั้นได้ ถัดมา in case อันนี้แปลว่าเผื่อไว้นะครับ เผื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น เผื่อว่ามันจะเป็นอย่างนี้ อย่างเช่น Take your umbrella in case it rains. Take your umbrella in case it rains. ก็เอาร่มไปด้วยนะ เผื่อฝนตกใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นเผื่อว่าอะไรจะเป็นยังไงก็ใช้ in case ได้ ถัดมาคือคำว่า how จะแปลว่า ดังที่หรือตามที่นั่นเองนะครับ อย่างเช่น You can live your life how you want. You can live your life how you want. เธอจะใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ในแบบที่เธอต้องการใช่ไหมครับผม เธอใช้ได้เต็มที่เลย ใช้ชีวิตได้ในแบบที่เธอต้องการเลยนั่นเองนะครับ ถัดมา weather weather อันนี้มันจะออกเสียงเหมือนกับสภาพอากาศใช่ไหม weather อันนี้ก็เหมือนกัน whether แปลว่าว่านะ He asked me whether I needed any help. He asked me whether I needed any help. เขาถามฉันว่าฉันต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมใช่ไหมครับผม ถัดมา because อันนี้แปลว่าเพราะว่านะครับผม อย่างเช่น I went with them because I had nothing to do. I went with them because I had nothing to do. ฉันไปกับพวกเขาเพราะว่าฉันไม่มีอะไรทำนั่นเองนะครับ ถัดมา once จะแปลว่าทันทีที่หรือเมื่อนะครับผม อย่างเช่น Once I've picked Sarah up, I'll call you. ทันทีที่ฉันเนี่ยรับซาร่าแล้วฉันก็จะโทรหาแกเลย ประมาณนี้ได้นะครับ Once I've picked Sarah up, I'll call you. เดี๋ยวฉันจะโทรหาแกทันทีที่ฉันรับซาร่าแล้วนะครับผม ก็ใช้แบบนี้เนาะ ตอนนี้มาหัวข้อถัดไปครับผมก็คือ correlative conjunctions. Correlative conjunctions อันนี้ก็คือคำสันธานที่ใช้เชื่อมคำเชื่อมวลี และประโยคที่มีความสำคัญเท่ากัน แต่มันเป็นคำเชื่อมที่มาเป็นคู่ๆครับผม อย่างเช่น both and, either or, neither nor, not only but also นะอย่างที่บอกเราจะยังไม่ดูความหมายกันตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูในความหมายที่มันยกตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า อันแรกนะครับผม both and จะแปลว่าทั้งจุดๆๆและจุดๆๆนะครับผม ก็คือเหมือนมันทั้งอันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยอะไรแบบเนี้ย อย่างเช่น We'll have both chocolate cake and ice cream. We'll have both chocolate cake and ice cream. เราจะเอาทั้งเค้กช็อกโกแลตและไอศกรีมเลยใช่ไหมครับผม ก็คืออันนี้ก็เอาอีกอันนึงก็เอาด้วย ทั้งอันนี้และอันนั้นใช่ไหมครับผม แบบนี้ ถัดมา either or ก็คือไม่จุดๆๆก็จุดๆๆก็คือให้เลือกอันใดอันหนึ่งนั่นเองนะครับ ไม่ได้ทำทั้งสองนะ อย่าเข้าใจผิดนะ มันคือเลือกอันใดอันหนึ่งนะ อย่างเช่น We can either go to the movies or stay home. We can either go to the movies or stay home. เราจะไปดูหนังหรือจะอยู่บ้านก็ได้ใช่ไหมครับผม ไม่ก็ไปดูหนัง ไม่ก็อยู่บ้านใช่ไหมครับผม อันใดอันหนึ่งนะครับผม ถัดมา neither nor อันนี้คือไม่ทั้งสองเลยนะครับผม สังเกตเนาะ อันแรกเนี่ยคือทั้งสอง อันถัดมาคืออันใดอันหนึ่ง อันที่สามคือไม่ทั้งสองนะครับผม อย่างเช่นอันนี้ I'll neither call you nor send you messages again. I'll neither call you nor send you messages again. I'll neither call you nor send you messages again. ฉันเนี่ยจะไม่โทรหาเธอหรือส่งข้อความหาเธออีกแล้ว ก็คือจะไม่ทำทั้งสองอย่างเลย จะไม่โทรด้วย แล้วก็จะไม่ส่งข้อความหาด้วยใช่ไหมครับผม อ่ะ ท่าทางจะงอนนะเนี่ย โอเค ไปดูถัดมานะ Not only but also ไม่ใช่แค่หรือไม่เพียงแค่ แต่ยังจุดๆๆด้วย อย่างเช่น The car's not only cheap but also great. The car's not only cheap but also great. รถคันนี้ไม่ใช่แค่ถูกอย่างเดียวนะ แต่มันดีด้วย ก็คือไม่ใช่แค่อย่างหนึ่งแต่ยังอีกอย่างหนึ่งด้วยใช่ไหมครับผม อ่ะ ถัดมา whether or ก็คือ whether จุดๆๆ or นะครับผม จะมีความหมายว่าว่าจุดๆหรือจุดๆๆนะครับผม อย่างเช่น I don't know whether I should go to work or I should stay home.
I don't know whether I should go to work or stay at home. ไม่รู้เลยว่าจะอยู่บ้านดีหรือว่าจะไปทำงานดีนะครับผมไม่รู้เลยว่าจะเลือกอะไรกันแน่นะครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับผมก็คือ as จุดจุด as นะครับผมแปลว่าจุดจุดเท่านะครับผมก็คือเอา adjective มาใช้ได้นะตรงนี้อย่างเช่น Mary is as tall as Sarah. Mary เนี่ยสูงเท่ากับ Sarah เลยเนาะ ประมาณนี้ได้นะครับผม สำหรับใครก็ตามที่งงหรือสงสัยตรงไหนในเรื่องของการใช้ conjunctions หรือคำเชื่อมประโยคเหล่านี้นะครับผมก็ลองพยายามคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับผมถ้าหากว่าใครอยากจะให้ช่วยดูประโยคให้เนี่ยลองแต่งประโยคเข้ามาในช่องคอมเมนต์นะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาตรวจดูให้นะว่าใครผิดถูกยังไงนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม ESE ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าบทเรียนที่เอามาฝากวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ESE และ Tutor Word ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ